นี้ไง เออว่าสองตัวละครนี้มันจะน่าจะมี impact มากกว่านี้
もないまた会えるから僕。
สวัสดีจ้า ว้ายว้ายว้ายอุ้ยบางคนเนี่ยอาจจะรำคาญที่ผมต้องเปิดรายการแล้วแหกปากแล้วก็อย่างนี้นะ จริงๆผมก็รำคาญตัวเองเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าคือพอดีว่าผมต้องทำตัวให้มันดีตลอดเวลา จะพูดอะไรที่มันมีความอนิเมะเนี่ยมันต้องดีดเว้ย คนดูอนิเมะส่วนใหญ่เขาดีดหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมดีดมาก เราดูแล้วอินไง เออ อย่างเรื่องที่จะเอามาพูดวันนี้ทุกคนก็เห็นในปก clip แล้ว ผมเชื่อว่าน่าจะ spoil กันอภิมหาศาลเยอะมากแล้วล่ะ เออ ผมเชื่อว่าผมเพิ่งลงเนี่ย ผมก็น่าจะพูด spoil ได้อย่างเต็มที่แล้ว เออ ขอพูดความรู้สึกตรงๆเลย ผมดูกี่รอบวะ น่าจะประมาณสองรอบ ดูไทยหนึ่งรอบ และก็ซับไทยหนึ่งรอบ เพื่อเก็บรายละเอียดและเก็บอรรถรสของมันมาด้วย ก็ ขอพูดชื่อเรื่องก่อนดีกว่าไหมอ่า เข้าชื่อเรื่องก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ตามนี้เลย Haikyuu คู่ตบฟ้าประทาน The Movie ศึกกองขยะ น่าจะอย่างนี้ปะ ผมจำชื่อเต็มๆมันไม่ได้แต่ประมาณนี้แหละกองขยะศึกอะไรกองขยะนี่แหละฮะ นั่นแหละฮะ เป็นเรื่องราวของก็ โรงเรียนคาราซึโนะและโรงเรียนเนโกมาตะ ใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่มีใครให้ข้อมูลผมเลย ผมเนี่ยคือต้องไปดูเองและศึกษาเอง ไม่มีพิธีกรร่วมด้วย ผมก็เลยต้องนึกและจำ แต่น่าจะใช่แหละ ก็นั่นแหละฮะ มันเป็นศึกของระหว่างสองโรงเรียน ก็อย่างเรื่อง Haikyuu ถ้าทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลนะฮะ ซึ่งตอนนี้ทางทีมคาราซึโนะและทีมเนโกมะก็จะอยู่ในการแข่งขันระดับทีมชาติแล้วมั้ง ก็ถ้าใครเป็นแชมป์ก็น่าจะเป็นแชมป์ของ ทั่วทั่วประเทศแล้วปะเออ ถ้าข้อมูลผิดพลาดขออภัยด้วยนะฮะ ที่ผมนึกเนี่ย แต่ก็น่าจะถือว่าที่สุดแล้ว ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลย การแข่งของสองโรงเรียนนี้เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเคยแข่ง ชนะหรือแพ้นะ ครั้งหนึ่งหรือเป็นซ้อมแข่งอะแต่ที่ไม่เคยซ้อมแข่งกันแน่ๆผมจำได้ แล้วก็มีแข่งขันกันครั้งหนึ่งแต่ว่าแพ้ชนะแล้วมันมันไม่อะไรใช่ไหมเออ มันจะมีซีนเล่าย้อนอดีตอดีตให้ให้ดูเป็นพาทานนะฮะ ซึ่งเท่าที่ผมดูเอาเอาเอาความรู้สึกที่ดูก่อน ผมดูซีรีส์มันมาครบทั้งประมาณตอนนี้มันจะมีสี่ภาค ผมดูของมันครบหมดแล้ว ซึ่งผมบอกตรงเอาเรื่องแค่การแข่งขันก่อนนะ ผมว่าการแข่งขันเนี่ย มันก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็สนุกในระดับหนึ่ง แต่ผมคิดว่ามันยังสู้ทีมก่อนหน้านี้ไม่ได้ที่ผมดู ที่ช่วงที่ในซีรีส์ที่ผมดูเป็นทีมอะไรที่เป็นฝาแฝดอะจำชื่อทีมไม่ได้ละนั่นแหละ ผมรู้สึกว่ามันสนุกกว่านะครับ ผมรู้สึกว่ามันกว่าด้วย ความลุ้นความระทึกมันมันกว่า แต่พอมาทีมเนโกมะเนี่ยมันเหมือนจะพยายามมี story ที่เยอะกว่านะเออแต่ว่าพอเราดูไปดูมาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันก็ยังไม่โดนใจเท่าไหร่เราก็พอรู้อยู่แล้วถ้าคนที่ติดตามซีรีส์มาสิ่งที่ผมอยากเห็นจริงๆก็ช่วงแรกที่มันเปิดมาเนี่ยเหมือนเขาจะบอกว่าอะไรนะ ว่าโค้ชสองโค้ชที่จริงๆก็คือโค้ชจริงๆจริงๆคาราซึโนะเนี่ยถ้าเกิดว่าปู่ของโค้ชที่ประจำคาราซึโนะอยู่แล้วเขาไม่ป่วยเนี่ยเขาก็จะเป็นโค้ชของคาราซึโนะเลยแต่นี่เขาให้หลานเขามาแทนใช่ไหมจริง โค้ชคนนี้กับโค้ชของคาราซึโนะเนี่ยรู้จักกันแต่ว่าโค้ชของคาราซึโนะเนี่ยเขาป่วยหลานก็เลยเป็นโค้ชแทนก็ดีกีความเก่งก็พอๆกันแล้วฮะเออเพราะว่าเขาเป็นคนฝึกฮินาตะมาด้วยเออนั่นแหละจริงๆถ้ามันเล่า story ของโค้ชสองโค้ชเนี่ยสำหรับผมจะดีมากเลยเพราะว่าผมไม่ได้สายตามมังงะมาผมคิดว่ามังงะยังไงยังไงก็ต้องมีเล่าอยู่แล้วแหละผมคิดว่านะแต่ผมไม่รู้เลยว่าโค้ชสองโค้ชเนี่ยในอดีตมีเรื่องราวขนาดไหนเอออะไรยังไงบ้างเออถึงจะรู้จักกันแต่ผมก็อยากรู้จักให้มากกว่านี้ไงเออว่าสองตัวละครนี้มันจะน่าจะมี impact มากกว่านี้คือตัวหนังอ่ะมันได้แค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้วหนึ่งชั่วโมงนิดๆมันก็เลยอาจจะต้องตัดช่วงนี้ไปไม่สามารถเล่าได้ก็เล่าแต่ตรงสำคัญสำคัญอ่ะอย่างน้อยก็ทำให้เรารู้แหละว่าใครชนะใครแพ้อ่าและใครเข้าสู่รอบต่อไปคนที่ได้รับชมได้ดูมาแล้วก็น่าจะรู้แล้วว่าทีมไหนได้ไปต่อนะครับ เอนเครดิต เนี่ยก็ผมที่เฝ้ารอเลยน่าจะมาเป็น The Movie เหมือนเดิมแล้วล่ะสำหรับเรื่องเนี้ยคงไม่มี เอ่อซีรีส์ที่เป็นตอนๆแล้วมั้งผมเดานะผมไม่รู้แต่ว่ามาเป็น The Movie ก็ดีเหมือนกันได้ดูจอใหญ่ก็มันดีเออ ก็ได้เห็นอะไรหลายอย่างได้เห็นความสำเร็จของตัวพระเอกของเราได้ทำแบบว่าท่าที่มีความเท่กว่าเดิมมันก็เรียกได้ว่าโอเคกว่าเดิมด้วยแหละเออแต่ว่าศึกใหญ่ที่รอข้างหน้าผมบอกเลยว่าตึงแน่นอนแล้วเป็นศึกที่ทุกคนอยากจะดูแน่นอนผมก็ติดตามเหมือนกันอยากดูเออผมอยากดูมากๆเลยไม่ว่ามันจะออกมาเป็นภาคหรือว่าออกมาเป็นซีรีส์นะฮะเอาเป็นแบบไหนก็จะดูแหละ นั่นแหละก็สำหรับคนที่ชอบเรื่องนี้ก็คิดว่าน่าจะดูกันหมดแล้วคนที่ไม่เคยดู ก็อาจจะไม่ชอบแล้วมั้งผมก็ไม่บังคับนะก็แล้วแต่นะครับผมเรื่องนี้จริงๆคนชอบหลายคนเหมือนกันนะผู้หญิงก็ดูเยอะนะเนี่ยผู้ชายก็ดูเยอะเหมือนกัน เรียกได้ว่าเรื่องนี้แตกแขนงเยอะนะเพราะว่าเอาจริงๆก็วอลเลย์บอลน่ะ สำหรับประเทศไทยอ่ะ ก็รู้ๆกันอยู่ทีมชาติ วอลเลย์บอลสาวอ่ะเขาสุดยอดกันอยู่แล้วตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยมั้งที่ผมก็ได้ดูการแข่งขันนั้นอ่ะเออผมก็โอเคประทับใจนะแต่รู้ไหมความประทับใจของผมก็มีความนิดหนึ่งอันนี้ขอเล่านิดหนึ่งนิดเดียวเลยมันทำให้เวลาผมอ่าช่วงเรียนพละวอลเลย์บอลเนี่ยตึงจัดๆเลย เพราะว่าอาจารย์ที่เรียนพละเนี่ยชอบโม้ว่าวอลเลย์บอลนี่คืออะไรเอ่อคือกีฬาที่นี่เพราะว่าอาจจะยอมรับแหละว่าได้แชมป์ได้อะไรมาแต่ก็แม่งเอาความกดดันมาลงที่พวกนักเรียนอะว่าเวลาจะทดสอบอะไรเงี้ยต้องเป๊ะต้องนู่นโอ้โหโคตรเหนื่อยตอนเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยเออโคตรเหนื่อยโคตรตึงเออแม่งเอ้ยเออแต่ก็ช่างมันเถอะฮะก็ผมก็ผ่านมาแล้วผ่านช่วงวัยนั้นมาแล้วเออแต่พวกรุ่นน้องเนี่ยไม่รู้เป็นไงเหมือนกันนะสภาพอืมเพราะณปัจจุบันนี้วอลเลย์บอลก็ยังเป็นกีฬาที่ถือว่า เอ่อคนไทยหลายคนชอบนะเออส่วนตัวผมก็ยังดูอยู่ดูบ้างนะครับไม่แต่ว่าก็ไม่ได้ตามนะเออเพราะว่าช่วงนี้ก็มีอะไรให้ทำเยอะเอออย่างเช่นทำ clip เนี่ย <laughs> อ่านั่นแหละฮะก็เข้าสู่อนิเมะอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับ Haikyuu ศึกที่กองขยะ สำหรับผมเอาคะแนนไหม รู้สึกไม่ได้ให้คะแนนอนิเมะมานานแล้วนะสำหรับเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมคิดว่าถ้าให้หักจริงๆก็เรื่องของการแข่งผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับผมนะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ไม่ได้ถือว่าแย่ถือว่าโอเคดูได้ดูดีแต่ก็นั่นแหละมันสำหรับผมผมว่าตอน มันสู้แมตช์แรกของระดับระดับประเทศไม่ได้ที่ผมดูไอ้ฝาแฝดไอ้คู่นั้นน่ะชื่อโรงเรียนหาเลยวะนึกชื่อไม่ออกใครนึกชื่อออกก็เบนมาแล้วกันนั่นแหละผมชอบอันนั้นมากกว่า แต่ว่า story ผมให้เรื่องอ่าช่วงของอันนี้ชนะนะเออเทียบกันแล้วเพราะว่ามันมีความผูกพันกันมาไอเนโกมะกับคาราซึโนะเออนั่นแหละก็เลยถ้าเอาเรื่องของเรื่องราวก็ให้นี้แต่มันก็ยังมีจุดนิดๆหน่อยๆที่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ไม่ไม่ค่อยได้เลยเว้ยไอ้ตรงนี้มันจะสลับก็สลับเพื่อไอ้ตรงนี้ไม่ต้องเล่าก็ได้มั้งเออมันก็จะมีจุดนิดๆหน่อยๆผมให้ประมาณ เจ็ดละกันนะครับสำหรับเรื่องนี้เจ็ดคะแนนอ่า ก็ถือว่า ไม่แย่นะเจ็ดคะแนนเนี่ยผมหักไปกันแหละการแข่งขัน อ่าการตัดฉากที่ดูแบบเอ๊ะ <laughs> ตัดทำไมกูกำลังสนุกแล้วก็ อ่าอะไรอีกอะ ตัวตัวของเนื้อหาจริงๆอยากให้เพิ่มเนื้อหาที่ผมอยากรู้มากกว่าเนี่ยแต่ไม่มีเออก็เลยตัดไปแล้วกันอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะก็มุมมองใครมุมมองใครครับมุมมุมใครมันก็คิดได้หลายหลายแง่มุมอ่ะผมก็คิดอย่างเงี้ยแหละเออซึ่ง บอกเลยว่าก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่า Haikyuu ใน movie หน้าจะมีไหม มีหรือเปล่าหรือมาเป็นซีรีส์ก็ขอติดตามกันได้นะฮะวันนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดการดูคลิปแรกดูคลิปแรกก่อนใครเนี่ยมันเฟี้ยวนะเฮ้ยวันนี้ก็ขอตัวบรึ๊ด ฟอร์เรไปก่อนเพราะว่าอะไรล่ะก็เพราะว่ามันเร็วกับม้าและไลไงล่ะ บ๊ายบาย
少し苦いオレンジのよう。